อดทนไม่รู้กี่ครั้งจนแทบเป็นบ้าด้วยซ้ำ เปิดคำพูดของอนุรักษ์พันธุ์รัมย์ผู้เล่นของไทย ที่โดนเสียงโห่ดังที่สุด แฟนอินโดเดือด คอมเมนต์สนั่น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามที่สอง ที่ประเทศอินโดนีเซีย ทีมชาติอินโดนีเซียพบกับแชมป์ในสนามแรกอย่างทีมชาติไทย ซึ่งทีมชาติไทยก็เอาชนะอินโดนีเซียไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก คว้าชัยชนะทั้งหมด หก นัดรวด ทั้งสนามที่หนึ่งและสนามที่สองนะคะ พร้อมกับครองตำแหน่งแชมป์ทั้งสองสนามในปีนี้ โดยรางวัลนะคะ ไทยเราค่ะ รางวัลส่วนบุคคล ณภาเดชพินิจดีได้ไปสองรางวัลนั่นก็คือ เอ็ม วี พี แล้วก็ Best โอ พี พี นะคะ Best Libero ค่ะ ธนภัทรเจริญสุข รวมไปถึงกฤษดานินสวัยนะคะ ได้ไป Best Middle Block นั่นเอง เหมาะสมกับตำแหน่งจริงๆ และหลังจากที่ไทยเอาชนะอินโดนีเซียมาได้นะคะ ต้องยอมรับนะคะว่าผู้เล่นอีกหนึ่งคนของเราที่โดนเสียงโห่ดังที่สุดในสนามสำหรับกองเชียร์อินโดนะคะ ที่โหดในระหว่างการแข่งขันระหว่างไทยกับอินโดนีเซีย นั่นก็คืออนุรักษ์พันลำนั่นเอง แต่เธอค่ะก็ไม่ได้สนแรงกดดันต่างๆนะคะ โดยหลังจบเกมเองนะคะ เต้ยอนุรักษ์พันลำหัวเสาวอลเลย์บอลชายไทย คนที่ตีตีแต้มปิดปิดแมตช์ในเกมนี้ได้เปิดเผยว่า มันได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว อดทนไม่รู้กี่ครั้ง เป่าปากไม่รู้กี่หน แทบจะเป็นบ้าด้วยซ้ำ มันจบลงแล้ว นี่ก็คือการเปิดใจของอนุรักษ์พันลำนะคะ หลังจากที่ไทยเราเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ และได้รับชัยชนะทั้งสองสนาม ซึ่งสำหรับซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามที่สอง เป็นทัวร์นาเมนต์ของทีมชายไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ จากนี้นะคะก็จะแยกย้ายกันไปเล่นลีกอาชีพ ก่อนที่จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เตรียมลุยซีเกมในปี สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ เข้ามาให้กำลังใจเต้ยอนุรักษ์นะคะว่า ชอบน้องเต้ยลุ้นที่สุด ทุกคนช่วยกันเล่นแบบถวายหัว พลาดบ้างได้บ้าง กำลังใจดี ขอให้หนุ่มๆลุยลีกอาชีพได้อย่างสวยงาม มีพลังสู้ๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะ น้องๆทุกคนคุณภาพมาก เล่นได้แบบสู้ใครก็ได้หมด คอมเมนต์ต่อมา พวกนายเก่งและอดทนมากขนาดเราดูอยู่บ้านยังรำคาญเสียงโห่ตลอด ทุกคนใจนิ่งมาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ รักชื่นชมน้องเต้ย เชียร์ตลอด สู้ต่อไป อย่ายอมแพ้เด็ดขาด คอมเมนต์ต่อมา สุดยอดแล้ว ใจคุณแน่มาก ประเทศคนป่าเถื่อน ไร้การพัฒนาด้านความคิด คอมเมนต์ต่อมานะคะ เล่นผิดหูผิดตาไปเยอะตั้งแต่นั้น จากที่เมื่อก่อนเราเอาชนะอินโดยากมาก ทีมอื่นๆก็เช่นกัน เราว่าเรากำลังข้ามไปอีกระดับแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะคะ ตบได้สะใจมาก อนุรักษ์ชอบเธอที่สุด คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ยิ่งเจอกองเชียร์เจ้าบ้านแบบนี้จิตเสียหนักไปอีก เหมือนไม่เคยดูกีฬาระดับโลก เหมือนเพิ่งออกมาจากป่า น้องจิตใจนิ่งมาก ลูกตบแรง แข็งแกร่งขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ ภาคเอกชนช่วยกันเอ็นดูอัดฉีดพวกน้องๆด้วยนะคะ น้องจะได้มีกำลังใจ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คนอินโดยังไม่พัฒนาการดูกีฬา โห่หาฝ่ายตรงข้าม ทำไมเชียร์นักกีฬาทั้งสองข้างไม่สนุก เราจะเห็นได้ทักษะฝีมือดีๆที่นักกีฬาแสดงออกมา ตื่นเต้นดีกว่าจะเลือกข้างแพ้แล้วเป็นไง ช้ำใจกลับบ้านไปไม่ได้อะไรเลย และนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอนุรักษ์พันลำกัน เชื่อได้ว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ มาทางฝั่งอินโดกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าคอมเมนต์เดือดสนั่นกันเลยทีเดียว พร้อมทั้งยืนยันว่าถ้ามีลิวานเนี่ย พวกเขาเอาชนะไทยได้แน่ และไทยไม่มีวันชนะพวกเขา เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์ของแฟนอินโดกันบ้างดีกว่าค่ะ ถ้าหากอินโดนีเซียมีผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดอย่างลิวาน โดดี้ ซิกิต พวกเขาก็จะแข็งแกร่งกว่าทีมไทย แต่ก็นั่นแหละต้องกลับมาดูที่การตัดสินใจด้วย จนถึงตอนนี้ยุคของลิวานยังคงเหนือกว่าในแง่ของจิตวิญญาณของการเป็นแชมป์ จำเป็นต้องมีลิวานในฐานะรุ่นพี่เพื่อช่วยยกระดับจิตใจให้ผู้เล่นคนอื่นๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ แพ้ให้กับอนุรักษ์ที่แขนเล็กอย่างกับท่อน้ำ น่าแปลกจริงๆ ทีมไทยแข็งแกร่งเพราะว่ามีผู้เล่นเชื้อสายแอฟริกาอยู่ในทีม ซึ่งพวกเขาตบหนักมาก ยากที่จะบล็อกได้ แต่ก็ขอขอบคุณพระเจ้าที่อินโดนีเซียสามารถคว้าอันดับสองมาได้และลาก่อนนะเวียดนาม เขาก็ยังยืนยันนะคะว่าผู้เล่นของไทยเนี่ยใช้ผู้เล่นเชื้อสายแอฟริกานั่นก็คือกล่าวถึงนภาเดชรวมไปถึงกฤษดาด้วยนั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมา แพ้แล้วแพ้อีกต้องยอมรับว่าในแง่ของคุณภาพ ผู้เล่นอินโดนีเซียเป็นรองไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเกมรุก รู้สึกเศร้าที่ประเทศของพวกเรากำลังตกต่ำลง คอมเมนต์ต่อมานะคะ ในปีนี้ทีมไทยมีสภาพจิตใจและมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นจริงๆ ส่วนอินโดนีเซียคงจะรู้สึกแล้วว่าเมื่อไม่มีริวานโดนีมันเป็นยังไง หวังว่าซีเกมพวกเขาจะ comeback กลับมาอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมา สูญเสียโมเมนตัมไปในเซตที่สอง ทำคะแนนนำอยู่แต่ก็โดนแซงปาดหน้าไป แต่ถ้าหากเอาชนะในเซตที่สองมาได้ บางทีสภาพจิตใจก็อาจจะเหนือกว่าทีมไทยอยู่เล็กน้อย และยืดเยื้อไปจนถึงห้าเซต น่าเสียดายที่โชคไม่ได้เข้าข้างอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ แพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซีเกมปีหน้าดูเหมือนว่าทีมไทยจะคว้าเหรียญทอง คอมเมนต์ต่อมา บัลลังก์ราชาแห่งอาเซียนตกเป็นของทีมไทยซะแล้ว ผลงานแย่จริงๆตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชผลงานก็แย่ลงเรื่อยๆ ทั้งๆที่อินโดนีเซียคือราชาแห่งวอลเลย์บอลชายอาเซียน คอมเมนต์ต่อมานะคะ รอให้กฤษดาและนภาเดชเลิกเล่นไปก่อน หลังจากนั้นอินโดนีเซียจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ไม่เห็นจะน่าแปลกใจเลย เจอกับเวียดนามยังยากที่จะเอาชนะได้ ไม่ต้องพูดถึงทีมไทย ซึ่งมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งเลย มาต่อกันที่คอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ถ้าหากยังลงโทษลิวานต่อไป วอลเลย์บอลอินโดนีเซียก็จะตกต่ำลงไปอีก กว่าจะเอาชนะเวียดนามได้ต้องเล่นถึง ห้า เซต แล้วก็ยังแพ้ไทยถึง สอง ครั้ง โดยที่เอาชนะมาได้เพียงแค่เซตเดียวเท่านั้น และนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์บางส่วนค่ะที่แฟนอินโดเองก็เดือดว่ากับให้ทีมไทยนะคะว่าถ้ามีลิวานเนี่ยไทยก็ไม่สามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้ รวมไปถึงกล่าวหาผู้เล่นของอินโดนีเซียด้วยว่าแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ มาปิดท้ายกันที่โพสต์ของอนุรักษ์นะคะ ที่ได้โพสต์เอาไว้ว่ามันได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว อดทนไม่รู้กี่ครั้ง เป่าปากไม่รู้กี่หน แทบจะเป็นบ้าด้วยซ้ำมันจบลงแล้ว แอดก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ รวมถึงต้องยอมรับนะคะว่าอนุรักษ์พันธุ์รัมย์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่สามารถกระตุ้นทีมได้ดีเยี่ยมมากๆ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ